เนี่ยครับผิวหน้าไมค์อ่ะเคยติดสารสเตียรอยด์มาก่อนนะครับเสียเงินไปเป็นแสนสุดท้ายคือแบบรักษาไม่หายสักทีไงจนกระทั่งนะครับมาเจอกับหมอท่านหนึ่งครับทำให้หน้าไมค์อย่างเงี้ยกลายเป็นแบบเนี้ยด้วยวิธีรักษาสิวด้วยตัวเองแบบง่ายๆแบบไม่เสียเงินสักบาทเย้เอาไหมลองไหมเมื่อพูดถึงคำว่าสเตียรอยด์ปุ๊บนะครับหลายคนคงมองว่าเฮ้ยน่ากลัวครับเป็นสารอันตรายหรือเปล่าจริงๆสเตียรอยด์เนี่ยเป็นยารักษาอย่างหนึ่งนะครับเช่นยาหยอดตาครับแก้ในเรื่องของตาอักเสบได้ที่พ่นจมูกครับช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ครับหายใจคล่องง่ายมากยิ่งขึ้นตอนคืนหรือแม้กระทั่งตัวยาผิวหนังนะครับที่แก้ในเรื่องของผื่นแพ้นะครับก็ทำให้มันมีอาการดีขึ้นได้แต่ต้องได้รับในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ทำตามหมอสั่งอย่างเคร่งครัดนะครับเมื่อเราได้รับปริมาณสารสเตียรอยด์ที่มากเกินไปนะครับก็อาจจะได้รับผลเสียมากกว่าผลดีครับเช่นครีมบำรุงทาหน้าครับทาคืนนี้ตื่นมาคือแบบหน้าขาวสว่างใสสิวหายเฮ้ยหน้าดีว่ะครีมหมดทั้งนั้นแหละครับกลายเป็นว่าสิวขึ้นสิวเห่อหน้าแบบว่าพังไปเลยครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะใช้ครีมบำรุงนะครับเราควรดูส่วนผสมหลังกล่องก่อนแล้วก็มีการทดสอบครีมก่อนใช้ก่อนนะครับซึ่งไมค์เนี่ยเคยทำสองอย่างนี้ไว้แล้วก็เดี๋ยวไมค์ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับอย่างที่บอกไปครับว่าไมค์เจ็บใจมากเสียเงินไปเป็นแสนนะรักษาแทบตายสุดท้ายไม่หายไงจนไมค์ไปเจอคุณหมอสมนึกอมรศิริพานิชครับหลายคนคุ้นชื่อก็แบบเฮ้ยชื่อคุ้นจังเลยใช่ครับไมค์พูดถึงเขาบ่อยมากเลยครับเพราะว่าคุณหมอท่านนี้เป็นคุณหมอที่แนะนำการล้างหน้าตามแนวโพรงขนคนแรกของประเทศไทยเลยนะแต่ไมค์ครับก็มาแนะนำต่อให้เพื่อนๆในช่องก็มีเพื่อนในช่องครับไปทำตามกันเยอะมากสิวหายสิวลดไปเยอะมากเลยครับแต่ใครนะครับที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับการรักษาสิวหรือว่าอยากถามอะไรเกี่ยวกับคุณหมอเนี่ยก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวไมค์เนี่ยจะไปถามคุณหมอมาแล้วก็จะมาแชร์ต่อนะครับยังไงก็กด subscribe นี่แล้วก็สั่นกระดิ่งได้เลยนะครับและเราจะมาหน้าใสสิวหายไปพร้อมกันนะครับถ้ากด subscribe แล้วไปดู ห้า วิธีจัดการสิวสเตียรอยด์แบบไม่เสียเงินสักบาทบอกเลยครับว่าทำครบทุกข้อหน้าใสสิวหายดีขึ้นแน่นอนครับ หนึ่ง งดใช้ครีมบำรุงงดใช้ครีมแต้มสิวทุกประเภทครับด้วยความที่ผิวหน้าเราเนี่ยโดนสารสเตียรอยด์มาใช่ไหมครับคือสารสเตียรอยด์เนี่ยทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยบอบบางอักเสบกว่าเดิมแล้วก็อ่อนแอกว่าเดิมนะครับการงดใช้ครีมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันดีมากเลยครับเพราะว่าร่างกายเราอะสามารถที่จะแบบฟื้นฟูได้ด้วยตัวเองเนาะคือผิวหน้าเราครับปกติเนี่ยต้องมีค่าประมาณ พี เอช ห้าจุดห้า ก็คือผิวหน้าไม่มันไม่แห้งจนเกินไปครับไม่ทาครีมไม่ใช่ที่แต้มสิวเนี่ยสิวสเตียรอยด์หายหรอจริงๆเราต้องทำข้อสองถึงข้อห้าตามนะครับไปฟังกันต่อเลย สอง การล้างหน้าตามแนวโพรงขนครับวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ไม้แบบกล้ายืนยันนอนยันเลยครับว่าช่วยในเรื่องของลดสิวเพราะว่าไม้ล้างหน้าแบบนี้มาสามปีแล้วนะรู้สึกว่า happy มากเลยต่อให้เราแบบว่าล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าตามแนวขนเนี่ยก็ดีขึ้นเนี่ยนะแต่วันนั้นครับต้องไม่มีการแต่งหน้านะครับถ้าเกิดแบบมีการแต่งหน้าเนี่ยต้องมีการ clean เครื่องสำอางก่อนนะงั้นอาจจะกลายเป็นว่าเป็นสิวอุดตันได้นะครับคือการล้างหน้าตามแนวโพรงขนเนี่ยคือการที่เราเนี่ยเอาสิวออกมาตามแนวรูขุมขนครับด้วยความที่สิวเนี่ยมันเกิดขึ้นในรูขุมขนใช่ไหม การล้างออกตามแนวโพรงขนเนี่ยทำให้สิวเนี่ยออกมาได้ง่ายกว่าปกติครับถ้าเกิดเรามีการล้างแบบวนๆถูๆครับล้างย้อนแนวรูขุมขนปุ๊บเท่านั้นแหละครับเกิดการเป็นสิวอุดตันสิวอุดตันเนี่ยพัฒนากลายเป็นสิวอักเสบได้นะครับแต่ละคนครับจะมีแนวโพรงขนที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็วิธีการล้างหน้าตามแนวโพรงขนเนี่ยล้างยังไงใช่ไหมครับก็ไมค์เนี่ยเคยทำคลิปนะครับอธิบายการล้างหน้าตามแนวโพรงขนแบบละเอียดยิบไว้แล้วยังไงก็เดี๋ยวดูได้เลยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะสาม การล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจัดครับวิธีนี้นะครับไมค์ได้มาจากคุณหมอปอจากเซนคลินิกครับก็วันนั้นครับไมค์แบบสิวหน้าเป็นผดตุ่มๆๆนิดนึงครับรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเกิดจากอาการแพ้ครับคุณหมอก็เลยบอกว่าให้ไมค์อ่ะเอาน้ำเย็นจัดๆนะครับมาราดหน้าครับไมค์ก็เลยแบบเฮ้ยลองทำตามดูรู้สึกว่าผิวหน้าดีขึ้นครับแล้วไมค์เนี่ยไปอ่านหนังสือมาเล่มนึงครับจนเจอบทความนึงมาครับว่าการที่เราเนี่ยรอดมาถึงทุกวันนี้ใช่ไหมครับเมื่อประมาณ สองถึงสาม หมื่นปีก่อนเนี่ยทุกคนเนี่ยจะมียีนการเอาตัวรอดในตัวอยู่แล้วนะครับนั่นหมายความว่าทั้งเซลล์ทั้งร่างกายเราเนี่ยจะวิวัฒนาการครับโตมาเรื่อยๆเหมือนการล้างหน้าด้วยน้ำเย็นนะครับคือเอาน้ำเย็นเนี่ยมาราดหน้าปึ้งเฮ้ยหน้าเราเกิดอาการช็อตครับก็ในเซลล์ในร่างกายครับก็จะเหมือนแบบมารวมตัวที่ผิวหน้าเราปึ้งทำให้เกิดการซ่อมแซมบนผิวหน้าเราครับทำให้ผิวหน้าเนี่ยรูขุมขนกระชับขึ้นแล้วก็ผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นนะครับก็เหมือนการรักษากล้ามเนื้อครับที่ห้องเย็นลบหนึ่งร้อยสิบองศานะที่โรงพยาบาลพระรามเก้าครับคือเข้าไปทั้งตัวครับก็จะเอาพวกเซลล์เนี่ยครับไปซ่อมแซมบริเวณกล้ามเนื้อครับให้มีอาการดีขึ้นเนาะวิธีนี้นะครับไมค์กล้ายืนยันมากเลยครับเพราะว่าไมค์เนี่ยล้างหน้าด้วยน้ำเย็นครับมาสองปีนะครับรู้สึกว่ารูขุมขนกระชับหน้ามันน้อยลงแล้วก็สิวขึ้นน้อยลงนะครับ สี่ การกดสิวครับหลายคนนะครับอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยผิวหน้าเนี่ยติดสารสเตียรอยด์มาเกิดเป็นสิวสิวมีหนองกดเอาหนองออกครับแล้วมันจะดีขึ้นซึ่งแต่ก่อนไม่ได้คิดแบบนั้นครับแต่กลายเป็นว่าเป็นความคิดที่ผิดมากๆเลยเนาะเพราะว่าการที่เราเนี่ยเอาเข็มเนี่ยไปเจาะไปกดสิวออกใช่ไหมครับมันเกิดการอักเสบครับคือผิวหน้าเราอ่ะอ่อนแออยู่แล้วนะครับบอบบางอยู่แล้วอักเสบอยู่แล้วอีกกลายเป็นว่าอักเสบกำลังสองไปเลยจ้าคิดดูนะครับผิวหน้าอักเสบอักเสบเจอกันหน้าพังกว่าเดิมอีกนะและการกดสิวนะครับจะทิ้งรอยสิวไว้ลึกแล้วก็ชัดมากเลยครับเป็นการรักษารอยสิวที่ยากมากที่สุดที่ไมค์เคยเจอปัญหานี้มาเลยนะครับซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเก็ตว่าทำไมการกดสิวมันยิ่งทำให้หน้าแย่ลงทำให้ผิวเนี่ยเสียแล้วทำให้สิวเนี่ยขึ้นมากกว่าเดิมนะครับซึ่งไมค์เนี่ยเคยทำคลิปอธิบายแบบละเอียดมากๆแล้วครับว่าการกดสิวเนี่ยไม่ดียังไงกดสิวจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เดี๋ยวไมค์ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ข้อห้าการพักผ่อนที่เพียงพอครับการพักผ่อนที่เพียงพอของไมค์เนี่ยหมายถึงการนอนนะครับด้วยความที่ร่างกายครับปกติเนี่ยจะมีการซ่อมแซมนะครับตอนนอนเราถูกไหมครับทีนี้ถ้าเกิดเราสมมติว่าเรามีการนอนที่แบบเฮ้ยนอนน้อยนอนตีสามตื่นเจ็ดโมงเช้าเฮ้ยร่างกายเราอ่ะจะเอาอะไรไหนไปซ่อมแซมล่ะถูกไหมแล้วไมค์เนี่ยก็ลองสังเกตตัวเองดูครับวันไหนที่แบบว่าติดซีรีส์เกาหลีฮันยองกาเซโยอะไรอย่างนี้นอนตีสามตื่นสิบโมงคือมันรู้สึกว่าผิวหน้ามันรูขุมขนกว้างขึ้นสิวขึ้นใต้ตาคล้ำลึกนี่คือแบบร่างกายเราแบบเริ่มทรุดโทรมไปเรื่อยๆนะครับนี่เพียงแค่เราไม่มีเวลานอนถูกไหม เพราะฉะนั้นนะครับการที่เรานอนให้เพียงพอเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มันดีมากเลยนะแต่เดี๋ยวไม้เนี่ยจะมาทำ challenge ครับเพื่อพิสูจน์ว่าถ้าเกิดเรานอนแบบประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่มครับแล้วตื่น เจ็ดแปดโมงเช้าติดต่อกันหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะช่วยให้อะไรดีขึ้นบ้างนะครับยังไงก็กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งรอได้เลยนะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าการรักษาสิวด้วยตัวเองจากการติดสารสเตียรอยด์เนี่ยใครว่ายากครับจริงๆคือมันง่ายมากนะครับเพียงแค่เราเข้าใจผิวหน้าแล้วนะครับแล้วก็รักษาอย่างตรงจุดผิวหน้ากลับมาใสขึ้นแน่นอนแต่ว่าการรักษานะครับขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าผิวหน้าเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็โดนสารสเตียรอยด์มาเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่รับรองเลยครับว่าห้าวิธีนี้หน้าใสขึ้นสิวดีขึ้นแน่นอนครับแต่ใครนะครับที่มีอะไรปรึกษานอกจากเรื่องสิวนะครับในเก้าหมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาล้างสมนอนก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยแล้วเราจะดูดีไปพร้อมๆกันอย่าลืมกด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในเอาไม่ลังไม่ รักษาสิวผิวใสขึ้น ล้างหน้าตามแนวโพรงขนน้ำเย็นล้างหน้า